สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC ASIAN Cup รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 18 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เตะกันอยู่ 3 คู่ ซีเรียแพ้ให้กับออสเตรเลียไป 0-1 อินเดียแพ้อุซเบกิสถาน 0-3 ส่วนปาเลสไตน์ก็เสมอกับ UAE ไป 1-1 ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม B นะ อันดับ 1 ออสเตรเลียเก็บไป 6 คะแนนเต็ม อันดับ 2 อุซเบกิสถานมี 4 อันดับ 3 ซีเรียมี 1 อันดับ 4 อินเดียไม่มีคะแนนนะ กลุ่มนี้ออสเตรเลียเข้ารอบแน่นอน 100% แล้วก็อุซเบกิสถานก็เกือบจะ100ครับ ไปลุ้นต่อกันในนัดสุดท้าย กลุ่ม C อันดับ 1 UAE มี 4 คะแนน อันดับ 2 อิหร่านมี 3 อันดับ 3 ปาเลสไตน์มี 1 อันดับ 4 ฮ่องกงยังไม่มีคะแนน ไปที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นอาคัมอาฟิฟที่ซัดไป 3 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปนะ คือวันศุกร์นี้ 19 มกราคมมี 3 คู่ ฮ่องกงเจอกับอิหร่าน อิรักพบญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามเจอกับอินโดนีเซีย วันเสาร์ที่ 20 มกราคม จอร์แดนจะพบกับเกาหลีใต้ แล้วก็บาห์เรนพบมาเลเซีย ส่วนวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมมีโอมานเจอกับทีมชาติไทย แล้วก็คีร์กิสถานเจอกับซาอุดิอาระเบีย